งานนะครับผมนี่ IZUSU 195 นะครับ ก็ มาวางโบมานะครับ เดินท่อใหม่ยกลำนะครับ ท้าย 1คอเลส3 นิ้วนะครับ ชุดท่อสปริงอยู่ตรงนี้นะครับดามทุกจุดนะครับ ดามให้เรียบร้อยนะครับ เดินหลบหูยึด ครบนะครับชุดแปนจากนี้ไปเป็น3 ครึ่งนะครับ ออกท้ายนะครับก็ ประมาณนี้ใส่เป็นชุดน้ำแปนไว้ให้นะครับเพื่ออยาก service นะครับ อยากใส่หม้อพักหรืออยากวนเพิ่มก็มาวนได้นะครับ ก็ไม่ต้องตัดต่อนะครับ ก็ยิงตรงมา ตัดหลบ เวลายกดัมนะครับบังฝุ่น เวลายกดัมบังฝุ่นตรงนี้จะถอยมาชิดท่อเลยนะครับ ส่วนข้างหลังจะห่างนะครับ เหมือนเดิมครับหูยึดท่อก็ ปลายแฝด3 3 นิ้วครึ่ง อันนี้4 นิ้ว เดี๋ยวฟังเสียงกันครับ อย่าลืมไฟออก